สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับหุ้นพอดแคสต์ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวหุ้นให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกันรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวหุ้นต่างๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ BGC คาดดีมานด์บรรจุภัณฑ์แก้ว ไตรมาส 4 ฟื้น BG Container Glass ประเมินดีมานด์บรรจุภัณฑ์แก้วไตรมาสสุดท้าย ฟื้นตัวแข็งแกร่ง หลังรัฐบาลประกาศเปิดประเทศ 1 พฤศจิกายนนี้ หนุนภาพรวมเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและบริการ บรรยากาศการจับจ่ายใช้สอย กลับมาคึกช่วงไฮซีซั่น ตั้งเป้าหมายผลการดำเนินงานปี 2564 โตกว่าปีก่อน พร้อมปรับโมเดลธุรกิจสู่ Total Packaging Solution เพิ่มรายได้จากพอร์ตบรรจุภัณฑ์ที่หลากหลาย พร้อมรับสถานการณ์โควิด -19 ที่คาดดีขึ้นเป็นลำดับ นายศิลรัตน์ วัฒนเกษตร ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท BG Container Glass จำกัดมหาชน หรือ BGC ผู้ผลิตและจำหน่ายบรรจุภัณฑ์แก้ว รายใหญ่ในไทยและภูมิภาคอาเซียน เปิดเผยว่าหลังจากที่นายกรัฐมนตรีได้แถลงการกำหนดเปิดประเทศในวันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ โดยจะนำร่องเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ฉีดวัคซีนครบโดสจาก 10 ประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำ สามารถเดินทางเข้ามาในประเทศไทยได้โดยไม่ต้องกักตัว และภายในวันที่ 1 ธันวาคมนี้ จะพิจารณาอนุญาตให้สามารถดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภายในร้านได้ ตลอดจนการเปิดสถานบันเทิงและสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ภายใต้มาตรการสาธารณสุขที่เหมาะสม ถือเป็นปัจจัยหลักสำคัญ ที่จะส่งผลดีต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ ภาคธุรกิจด้านการท่องเที่ยวและบริการ รวมถึงการจับจ่ายใช้สอยของผู้บริโภค ในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี ที่ถือเป็นไฮซีซั่นของการเฉลิมฉลอง ซึ่งจะส่งผลดีต่อความต้องการใช้บรรจุภัณฑ์ต่างๆ โดยเฉพาะบรรจุภัณฑ์แก้ว ซึ่งเป็นพอร์ตสินค้าหลักของบริษัทที่มีแนวโน้มขยายตัวอย่างแข็งแกร่ง เรามองว่าหลังจากนี้การจัดกิจกรรมทางเศรษฐกิจต่างๆ และความเชื่อมั่นของประชาชนน่าจะทยอยฟื้นตัวดีขึ้น และหากมีการอนุญาตให้สามารถดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภายในร้าน และเปิดสถานบันเทิงได้ จะส่งผลดีต่อภาพรวมตลาดบรรจุภัณฑ์แก้ว ในช่วงไตรมาสสุดท้าย หลังจากก่อนหน้านี้รัฐบาลได้ผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ให้ประชาชนสามารถนั่งทานอาหารภายในร้านได้ ส่งผลให้ประชาชนออกมาทำกิจกรรมใช้ชีวิตนอกบ้านเพิ่มขึ้น โดยปัจจุบันบริษัทมีกำลังการผลิตและวางแผนบริหารจัดการสินค้าคงคลัง ให้เพียงพอต่อการรองรับดีมานด์ที่เพิ่มขึ้น ทั้งในปีนี้และช่วงปีหน้าที่คาดว่าสถานการณ์โควิดจะดีขึ้นจนสู่ภาวะปกติ นายสินรัตน์กล่าว ทั้งนี้บริษัทคาดว่าผลการดำเนินงานไตรมาส 4 ของปีนี้จะมีแนวโน้มที่ดีและมีโอกาสเติบโตใกล้เคียงกับไตรมาส 1 ที่ผ่านมา ที่มีรายได้จากการขายถึง 3,020 ล้านบาท และมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 182 ล้านบาท อย่างไรก็ตาม หากเทียบกับไตรมาส 4 ของปีที่แล้ว คาดว่าจะลดลง เนื่องจากปีนี้ได้รับผลดีเดือนธันวาคมเพียงเดือนเดียวเท่านั้น โดยประเมินผลการดำเนินงานทั้งปีนี้จะมียอดขายเติบโตจากปีก่อนเล็กน้อย จากสถานการณ์โควิด-19 ที่น่าจะผ่อนคลายยิ่งขึ้น ส่วนในปี 65 นั้น เชื่อว่าผลประกอบการจะเติบโตในทิศทางที่ดีขึ้น สำหรับปัจจัยสนับสนุนเป้าหมายการเติบโตของบริษัท นอกจากภาพรวมเศรษฐกิจที่มีแนวโน้มฟื้นตัวจากการเตรียมเปิดประเทศ ยังมาจากการปรับโมเดลธุรกิจจากผู้ผลิตและจำหน่ายบรรจุภัณฑ์แก้ว สู่ Total Packaging Solution เพิ่มพอร์ตสินค้าที่หลากหลาย เช่น บรรจุภัณฑ์กระดาษ ขวดเพท ฟิล์มพลาสติก ฝาพลาสติก หลอดฟรีฟอร์ม เป็นต้น โดยล่าสุดบริษัทได้ลงทุนขยายกำลังการผลิตถุงบรรจุภัณฑ์ชนิดอ่อน เพื่อเพิ่มโอกาสต่อยอดสู่การผลิตและจำหน่ายบรรจุภัณฑ์พลาสติกชนิดอ่อน Flexible Packaging รองรับการเข้าสู่ธุรกิจกลางน้ำ และเพิ่มความหลากหลายในการนำเสนอสินค้า ซึ่งคาดว่ากลุ่มสินค้าบรรจุภัณฑ์อื่นๆจะสร้างรายได้ให้แก่บริษัทในปีนี้กว่า 1,000 ล้านบาท หรือคิดเป็นสัดส่วน 10-15% ของรายได้จากการขายรวม นอกจากนี้บริษัทได้ขยายการลงทุนก่อสร้างเตาหลอมแก้วแห่งใหม่ในโรงงานจังหวัดราชบุรี และขยายกำลังการผลิตในโรงงานจังหวัดปราจีนบุรี คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี 2566 ซึ่งจะส่งผลให้มีกำลังการผลิตรวมทุกโรงงานเพิ่มขึ้นอีก 12% จาก 3,495 ตันต่อวัน เป็น 3,935 ตันต่อวัน สามารถเพิ่มยอดขายได้อีกปีละกว่า 1,000 ล้านบาท และสนับสนุนเป้าหมายระยะยาวที่จะเติบโตก้าวกระโดดด้วยเป้าหมายเพิ่มรายได้อีกกว่าเท่าตัว จากกว่า 11,000 ล้านบาทในปีที่ผ่านมา เป็น 25,000 ล้านบาทภายในปี 2568 สำหรับข่าวหุ้นในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ และขอขอบคุณข้อมูลหุ้นต่างๆจากผู้จัดการออนไลน์ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ